แต่ว่าฉัน สวรรค์แกล้ง แกล้งทรมาน ให้ฉัน ได้เจอ
เกลียดชิงชัง สุดท้ายรักเธอ แต่พอเพลอ พรากเธอดับสูญ
ก็เรียกเสียงกรี๊ดได้แบบนี้นะคะ เพราะว่าพระเอกในชีวิตจริงมาเป็นโกโบริหนึ่งวันค่ะ แล้วก็เป็นไม่กี่ครั้งเลยที่พี่น็อตนุติเขมโยธิน ยอมโชว์ร้องเพลงสดๆ ในเพลงคู่กรรม คู่กับอังสุมาลินในดวงใจก็คือพี่กวางกมลชนกนะคะ ถ้าไม่ใช่อีเวนต์การกุศลตลาดนัดคนข่าวบันเทิงระดมช่วยระดมทุนช่วยนักข่าวที่ได้รับผลกระทบช่วงโควิด สิบเก้า ก็คงไม่เห็นภาพนี้แน่ๆนะคะ เพราะจริงๆถนัดเล่นกีตาร์อยู่เบื้องหลังมากกว่า แบบที่แฟนคลับเห็นเป็นประจำผ่าน channel YouTube และแฟนเพจกวางกมลชนกค่ะ ว่าครอบครัวเขมโยธินนะคะ มักจะร้องเพลงเล่นดนตรีแบบนี้ด้วยกันตลอดค่ะ cover เพลงเพราะๆด้วยกันอยู่เสมอ พร้อมกับลูกชายคนโตน้องเน็ตด้วยนะคะ ถอดแบบมาจากคุณพ่อเต็มๆเลยละค่ะ ส่วนลูกสาวน้องเนยนานๆมาที แต่ก็เห็นแววลูกไม้ใต้ต้นอยู่นะคะ ซึ่ง channel ของตัวเองทำมา สาม ปีแล้วค่ะ นางเอกคนดังยังคง active กับบทบาทยูทูบเบอร์นะคะ และตอนนี้ก้าวมาสู่แพลตฟอร์มยอดนิยมแล้วอย่าง TikTok ค่ะ
ช่วงหลังอะเราก็มาไลฟ์บ่อยไลฟ์ Facebook บ้าง TikTok บ้าง YouTube บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ในครอบครัวเหมือนเป็นกิจกรรมในครอบครัวของเรา แล้วก็เราดีใจมากที่มีแฟนคลับตามเราเยอะมากอ่ะบางทีเราไปไลฟ์ TikTok แบบคนตามเกือบแสนเงี้ยเรารู้สึกว่าตามณขนาดที่ไลฟ์เรารู้สึกว่าเออแสดงว่าคนคิดถึงเรานะ คนชอบครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นกำลังใจก็ทำต่อๆมา ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบเล่นโซเชียลเยอะในในวัยตัวเองนี่ก็ถือว่าเล่นเยอะกว่าคนอื่นค่ะเพราะว่ามีลูกลูกก็ลูกก็ช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หากไม่ได้มาเล่น TikTok ก็คงไม่รู้ว่าตัวเองมีแฟนคลับต่างวัยเยอะเลยทีเดียวนะคะ บางคนเกิดไม่ทันสมัยพี่กวางเป็นนางเอกก็จริงนะ แต่มาร้องอ๋อตอนย้อนดูผลงานเก่าๆนี้ละค่ะ พอยุคนี้ search YouTube แป๊บเดียว ละครเก่าขึ้นมาเพียบเลยนะคะ แต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือมีแฟนคลับรุ่นลูกรุ่นหลานแถบเพื่อนบ้านอาเซียนด้วย เพราะละครไทยเป็นที่นิยมค่ะ ทั้งเมียนมาลาวกัมพูชามาทักทายกันหมดนะคะ บางคนถึงขั้นสร้าง account รวมผลงานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย เป็นข้อดีอีกอย่างที่นางเอกในตำนานบอกว่าตัดสินใจถูกละค่ะ ที่ลองออกมาใช้ชีวิตในโลกของคนรุ่นใหม่ดูบ้างนะคะ และตัวเองก็ได้เป็นผู้ให้กลับไปด้วยค่ะ
เราเราเดินทางมาถึงวันนี้อยู่ในวงการมา มานานแล้วยังมีคนรู้สึกกับเราได้ขนาดนี้เนี่ยเราคงจะหนีออกจากวงการนี้ยากยากก็เลยก็เลยวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนมาเจอน้องๆนักข่าวรุ่นน้องมาเรื่อยๆแล้วก็แฟนคลับรุ่นเด็กลงมาเรื่อยๆก็ถือโอกาสตรงนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่น้องๆไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือคนในวงการด้วยนะคะว่าเราจะยืนอยู่ในวงการนี้ได้นานเราต้องทำตัวอย่างไรก็พี่กวางอาจจะเป็นแบบหนึ่งที่น้องๆนะเดินตามได้นะคะ
ปัญหาแม้จะหนัก ก็คงไม่เกินกำลัง อย่าหยุดยั้ง ก้าวไป ขอ อย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ แม้จะร้องไห้
บทเพลงให้กำลังใจก็มีนะคะ จึงต้องบอกว่าผลงานการแสดงเก่าขึ้นหิ้งไปแล้ว ส่วนตอนนี้ก็กำลังมีละคร on air พลิกมาเล่นร้ายแบบสุดขั้วในคุณนายดอกรักนะคะ บทคุณนายดอกรักในเรื่องบ่วงใบบุญ ซึ่งเป็นการกลับมาแสดงบทตัวร้ายในรอบ ยี่สิบ ปีเลยละค่ะ ด้วยอยู่ในวงการมานานค่ะ พี่กวางบอกว่าแทบไม่รับงานแสดงบ่อยเหมือนเดิม สาม ปีรับกันสักเรื่องหนึ่ง และต้องมีบทบาทที่ท้าทายจริงๆ และทุกครั้งคิดเสมอว่าละครที่แสดงเป็นเรื่องสุดท้ายในชีวิต ก็เลยใส่เต็มเกินร้อยหมดละค่ะ
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว